ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอการาชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย

รักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคง